สวัสดีครับทรานธิทานทุย นักวอลเลย์บอลหญิงซุปตาเวียดนาม รับทรัพย์อู้ฟู่นะครับหลักพันล้านดอง หลังไปเล่นลีกตุรกีแต่ถูกวิจารณ์ว่าเงินเดือนสูงเกินไปนั่นเองนะครับ หลังจากที่ทรานธิทานทุยหรือ CT กัปตันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนาม เตรียมย้ายไปเล่นลีกอาชีพประเทศตุรกี กับคูเซบูรู ทีมอันดับ 5 บนลีกสูงสุดวอลเลย์บอลตุรกีฤดูกาล 2023-2024 นะครับ เซ็นสัญญาเป็นเวลา 10 เดือน เพื่อช่วยเสริมแกร่งทีมในฤดูกาล 2024-2025 สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่เป็นนักวอลเลย์บอลเวียดนามคนแรกที่ได้ไปเล่นลุยลีกยุโรปนั่นเองนะครับ สื่อเวียดนามเดอะทาว247 ก็รายงานว่าทรานธิทานทุยได้รับค่าเหนื่อยจากการไปเล่นลีกตุรกีครั้งนี้สูงถึง 250,000 ดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวนะครับ ถ้าคิดเป็นเงินเวียดนามก็ประมาณ 6.3 พันล้านดองนั่นเอง หรือคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ 9.2 ล้านบาทนะครับ ภายในสัญญาระยะเวลา 10 เดือน หลังจากข่าวดังกล่าวรายงานออกไปแฟนลูกยางในยุโรปรวมทั้งตุรกีบางส่วนเองก็มองว่าได้รับเงินที่สูงเกินไปนะครับ โดยแสดงความคิดเห็นว่า 50,000 ดอลลาร์สหรัฐก็พอแล้ว 250,000 แพงเกินไป มันบ้ามากที่ต้องจ่ายเงินจำนวนนี้ให้กับนักตบที่ไม่เคยไปยุโรปมาก่อน ขณะที่บางส่วนก็เห็นต่างออกไปนะครับ โดยบอกว่าแม้จะถูกประเมินต่ำเกินไปในยุโรป แต่เธอก็มีชื่อเสียงมากในเอเชีย และถือว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่เก่งที่สุดในที่นั่น ส่วนสำหรับทางฝั่งชาวไทยของเราก็มีความคิดเห็นออกมาบ้างนะครับ บอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับสำหรับชาวเอเชียของเราที่ไปเล่นลีกยุโรปนั้น ก็ถือได้ว่าเป็น ทางที่ดีเปิดทางว่าการไปเล่นลีกยุโรปนั้นบางทีค่าเหนื่อยของเราก็ไม่ควรจะต่ำเกินไปกับตัวนักกีฬาตัวท็อปตัวสตาร์นั่นเองนะครับก็ถือได้ว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นใบเบิกทางที่ดีกับค่าเหนื่อยในยุโรปนั่นเอง แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นเป็นอย่างไร ใครมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาที่ใต้คลิปกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดตามกด Subscribe กันด้วย สวัสดีครับ